สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub กันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ ที่พยายามคิดค้นและสร้างสิ่งมีชีวิตแบบ hybrid ขึ้นมา เพื่อนๆทราบกันหรือไม่คะ ว่าสิ่งมีชีวิตแบบ hybrid นั้นคืออะไร และเหตุผลที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องคิดค้นและสร้างสิ่งมีชีวิต hybrid ขึ้นมานั้น มีเหตุมาจากอะไร ลองไปฟังเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตแบบ hybrid นี้กันเลยค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
เพื่อนๆทราบกันหรือไม่คะ ว่าปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตแบบ hybrid ที่มาในรูปแบบครึ่งคนครึ่งหมูได้สำเร็จแล้วนะ โดยคณะวิจัยจากสถาบัน Salk และมหาวิทยาลัย Murcia ได้ร่วมกันพัฒนาคิดค้น เอ็มบริโอของหมู โดยการฉีดเซลล์มนุษย์เข้าไป เพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิต hybrid หรือครึ่งคนครึ่งหมูนั่นเอง และเป้าหมายของการวิจัยนั้นไม่ใช่เป็นการสร้างสิ่งมีชีวิตแบบ hybrid ขึ้นมาเฉยๆนะ แต่เพื่อใช้ในทางการแพทย์ต่างหาก เพราะความต้องการอวัยวะทดแทนสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจหรือโรคไต มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆ จากการสำรวจพบว่าทุกๆ สิบ นาทีนั้นจะมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนจากการรอปลูกถ่ายอวัยวะบางส่วน ดังนั้นจึงทำให้นักวิจัยได้ทำการคิดค้นว่าจะดีกว่าไหม ถ้าเราได้ผลิตอวัยวะขึ้นมาทดแทนได้เอง และเมื่อพวกเขานั้นได้ทำสำเร็จ สิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งหมูนี้ นักวิจัยได้ตั้งชื่อมันไว้ว่า ไคเมล่า ซึ่งเป็นชื่อของสัตว์ในเทพนิยายหรือเทพกรนำกรีก ที่เป็นสิ่งมีชีวิตลูกผสมระหว่างสัตว์ร้ายสามชนิดด้วยกัน นับว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่เหมาะสมที่จะนำมาตั้งชื่อให้กับ เอ็มบริโอ ของหมูยังไงล่ะ สำหรับการสร้างสิ่งมีชีวิตแบบ hybrid นี้ ถ้าเราได้เอาอวัยวะที่เจริญแล้วไปต่อกับร่างกายที่ขาดแคลน อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงที่ร่างกายของ host นั้นจะปฏิเสธที่จะรับอวัยวะจากภายนอกเข้ามา จนทำให้อวัยวะนั้นตายลง ดังนั้นนักวิจัยได้เริ่มทำการปลูกถ่ายอวัยวะในระดับของเซลล์หมูที่เพิ่งได้รับการปฏิสนธิไม่นาน และทำให้เซลล์ของหมูและมนุษย์นั้นเจริญไปพร้อมๆกัน จนกลายเป็นสิ่งชีวิตที่เรียกว่า hybrid นั่นเอง หากมีคำถามที่ว่าทำไมถึงต้องสร้างสิ่งมีชีวิตแบบ hybrid นี้กับหมูล่ะ คำตอบก็คือ เพราะสัตว์พวกนี้มีอวัยวะคล้ายกับมนุษย์ และมีศักยภาพที่จะเป็นสัตว์ที่มนุษย์ใช้ในการทำฟาร์มอวัยวะเพื่อมาปลูกถ่ายได้ในอนาคตไง และสำหรับในวงการนักวิทยาศาสตร์ ได้ชื่นชมกับโปรเจกต์ที่ทำขึ้นมานี้มาก เพราะจะช่วยหยุดปัญหาของการขาดแคลนการบริจาคอวัยวะมนุษย์ ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ที่นักวิจัยได้คิดค้นการสร้างอวัยวะขึ้นมาทดแทน เพื่อที่จะช่วยต่อชีวิตของมนุษย์เราให้อยู่ได้ไปอีกค่ะ ยังไงพวกเราก็เป็นกำลังใจให้นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ